เอ๊ะตรงนี้เนี่ยย้อนกลับไปดูโปรไฟล์ของแต่ละคนไม่ธรรมดานะอาจารย์
ครับ
เอ่อแต่ละคนเนี่ยจบมหาลัยดีๆดังๆระดับโลกเนี่ยก็ทำไมเขาเขาถึงได้ได้มีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้เออหรือหรือว่ามหาลัยคือชื่อเสียงเกียรติคุณของมหาลัยที่เด่นดังระดับโลกเนี่ยมันปั้นคนให้ให้ห้าวกันแบบนี้เหรอ
ครับ ครับ <chuckles> <chuckles>
เออ
ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ
อาจารย์สุรชัย ครับเออ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ พี่บ๊วยพี่สุรชัย เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เนี่ยการคุยระหว่างไบเดนกับทางประธานสภาของของริพับลิกันเนี่ยนะครับ ที่เป็นคนริพับลิกันเนี่ย ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ
อ่าใช่ใช่
ก็ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าอย่างไรเสียเนี่ยทางเลือกที่จะทำให้สหรัฐต้องเบี้ยวหนี้เนี่ยต้องไม่เกิดขึ้น อ่ะอันนี้ชัดเจนนะตลาดมันก็เลย rebound ขึ้นมาได้อะไรได้นะครับ
อืมอ่าให้ให้อยู่ประเด็นนี้ก่อน อ่าฮะ
ถามว่าตอนแรกเนี่ยไบเดนเป็นไงไบเดนไม่ให้ทางเลือกสวไอ้โทษไม่ให้ทางเลือกคอนเกรสเลยครับ
ครับ อ่า
คือไอ้คอนเกรสเนี่ยเขาอยากจะให้ไบเดนเนี่ยลดภาระการใช้จ่ายตามงบประมาณลง
รัฐสภา
เพราะว่าต้นทุนของคุณเยอะมากเลย
อืม
เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าปรับลดลงมาเนี่ยเขาก็จะโหวตปรับเพดานหนี้ของของสหรัฐอเมริกาให้นะอะไรเงี้ยนะครับปรากฏว่าไบเดนบอกว่าทางเลือกของสภามีทางเดียวคือปรับเพิ่มเพดานอย่างอื่นเขาไม่คุยเนี่ยนะฮะพอยื่นไปแบบนี้ก็ก็จบก็จบครับก็ไม่มีเขาก็ไม่สนใจอะครับเห็นไหมแล้วไปไปมามาจี
อืม อืม ครับ อืม อืม อ่า ครับ อ่า อืม ครับ อืม
เจ็ด ก็ไม่ได้ไปปรากฏตัว ไม่ได้ไปออสเตรเลีย
อืม
ไม่ได้ไปปาปัวนู่นนี่ไปอะไรไปก็ต้องมานั่งคุยนี่ยังไม่จบนะฮะตอนแรกก็จะคุยวันศุกร์เขาก็บอกไม่พร้อมเขาก็เลื่อนมาวันอังคารนะครับนี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะคุยต่อแบบนี้เป็นต้นเนี่ยความความความก้าวร้าวหรือว่าความอะไรที่ไม่ไม่ไม่ประนีประนอมหรือว่าไม่
อืม อืม อ่า อืม
negotiate นี่ไอ้เทคนิคนี้คือ
อ่า
negotiation เทคนิคเลยนะพี่บ๊วยพี่สุชัยนะครับการต่อรองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่คนตัวตัวเราจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ใช่อืม อืม อ่าอ่า
มันต้อง give and take ครับ
ครับ เอออาจารย์สุรชัยมองไงอันนี้เป็นเป็นเครื่องเคียงทิ้งท้าย
ต้องจับตาดู ครับ
<laughs> ช่วงก็เรียกฝุ่นตลบ
<laughs> เออ
แล้วก็หัว
คือมันมัน
ต่างคนต่าง
มีโอกาสพลิกได้นะเออ
ก็เรียกฝุ่นตลบเออแล้วก็เนี่ยที่เขาเขากังวลกันก็คือช่วงรอยต่อระหว่างสองเจนเนี่ย
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่า
อืม
วัยเก๋ากับลูกคนรุ่นใหม่ก็จะ
อืม
อืม
มีจริงๆก็ไม่ต้องดูอื่นไกลนะผมว่าในในหลายครอบครัวก็เป็นอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
อืม
เตี่ยเตี่ยกับเสี่ยก็อาจจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
เพราะว่าแนวความคิดเอ่ยอะไรเอ่ยก็ก็เริ่มเด่นแต่ก็
<laughs> อืม อืม
ยังเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดเดี๋ยวอีกสักไม่นานเนี่ยก็คงน่าจะมีโอกาสลงตัวได้
อืม
นะครับก็ไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะถึงต้องต้องแตกหักนะ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเกิด
หวังอย่างนั้น <laughs> หวังอย่างนั้น
งานนี้
ครับ
งานนี้ถ้าเกิดใครทำให้มันสถานการณ์เดิมมาถึงตรงนี้แล้วแตกหักหรือว่าพังเนี่ย
ครับ
แล้วเศรษฐกิจมันกลับไป
มันบานปลาย
ผมคิดว่าตรงเนี้ย
มี
รับผิดชอบไม่ไหว
มีบางกระแส บางกระแสที่ได้ยินมาผมว่ามันฟังแล้วก็
รับผิดชอบไม่ไหว
ก็หนาวหนาวร้อนๆนะอาจารย์สุรชัยอาจารย์รักษ์เขาบอกว่า
ครับ
ท่าทีห้าวเป้งเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เกิดขึ้นโดยนิสัยสันดาน แต่ว่าเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นแผนเป็นเป็นความตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้น เนื่องจากว่า อายุไขของวุฒิสมาชิกเนี่ยมันเหลืออีกแค่ไม่ถึงปีแล้วเพราะฉะนั้น
ปีเดียวใช่ครับไม่เกินปี
เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะยื้อลากกันไปสิจนกระทั่งวุฒิหมดสภาพไป
อืม
คือถ้าถ้าลากกันไปแบบนั้นเนี่ยก็เท่ากับรัฐบาลลุงตู่เนี่ยก็ลากยาวเหมือนกันนะมันจะกลายเป็นรัฐบาลรักษาการที่ ยืนยาวไปถึงถึงปีหน้านู่นเลยนะ
ครับ
แล้วยังไงอ่ะโครงการใหม่ที่เปลี่ยน
เสียหายครับไม่ได้หรอกครับ
ในต่าง
งบประมาณก็ไม่ออกครับ
ครับ
ๆเออนี่ไง
มันจะเกิด
คือถ้าเล่นกันแบบนั้นประเทศประเทศพังนะ
เกิดแผลเป็น เกิดเป็น เกิดเป็นแผลเป็นของประเทศเลยอันนี้จะ
ครับ
ครับ
ไม่มีใครได้มีแต่เสียกับเสีย
เออ
ครับตรงนี้ครับที่ผมเป็นห่วงว่ามันจะไป
อืม
กรณีนั้นไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
วันนี้เนี่ยสิ่งที่ทางก้าวไกลจะต้องทำเลยนะครับก็คือต้อง
ครับ
ต้องลดความเสี่ยงไอ้ตัวเนี้ยเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยกลับเติมมาให้เต็มให้ได้จะต้องยังไงก็ต้องก็ต้องเอาให้เต็มพี่ไม่ใช่แบบ
อืม อืม ครับ
<laughs> จะอยู่ของฉันอย่างเงี้ยเออแล้วก็เอ้ยสวมึงต้องโหวตให้กู <laughs> ไม่งั้น
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นไม่ได้นะนี่มาจากสิบสี่ล้านคนนะนู่นนี่อย่างเงี้ยอ่ะมันก็ไม่ได้สร้างสรรค์ไอ้ตรงเนี้ยแค่แค่เรื่องบริหารอ่าอ่าบริหารอ่าความเขาเรียกว่าบริหารความชอบธรรมเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้บริหารละนะครับและอย่างนี้บริหารประเทศผมคิดว่าก็คงก็คงไม่เหมาะที่จะไปบริหารประเทศอ่ะนะครับมีแต่ทูตสงครามอยู่เต็มไปหมดเลย
เออ ใช่ ครับ ใช่ เออ นี่ก็คือเหมือนกับบททดสอบแรกคุณยังคุณยังดูแล้วนะ
อ่าเดี๋ยว ถูกครับนี่สำคัญที่สุดเลยครับ ครับถ้าผ่านไปได้อ่าผมก็จะยอมรับในอีกระดับหนึ่งเลยว่าอ่านี่ผ่านได้ละนะครับเพราะฉะนั้นการผ่านตรงนี้ไปบางอย่างมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับมันแล้วก็มันไม่ใช่มามายื่นคำขาดให้กับเขามันต้องไปขอ
เออ ครับ อืม อืม
และ
ครับ
ผมก็เชื่อว่าสวที่เขาอ่าพร้อมที่จะสนับสนุนมันก็ไม่น้อยนะครับพี่ครับ
ใช่ใช่
ก็ไม่น้อยครับ
อ่าฮะ ผมเชื่อว่าเอ่อยี่สิบสามสิบเสียงเนี่ยเป็นไปได้ที่จะที่จะพร้อมให้การสนับสนุนนะฮะอย่างน้อยเนี่ยยี่สิบกว่าเสียงที่ที่เคยมี
ครับ
commitment เรื่องของการช่วยโหวตปิดสวิตช์สวเนี่ยก็ก็ก็น่าจะเอ่อเป็นไปได้สำหรับยี่สิบกว่าเสียงในเบื้องต้น
ครับ อืม
ส่วนมันจะไปถึงหกสิบกว่าเสียงที่ที่มีการเอารายชื่อมาเปิดกันเนี่ยนั่นนั่นก็อยู่ที่การที่คุณต้องไปไปชี้แจงไปทางสร้าง
พูดคุย ใช่ครับไปพูดคุยกับเขา
ความเข้าใจนะฮะไม่ใช่มาแบบท้าทายเฮ้ยยังไงคุณต้องปรับคุณต้องเปลี่ยนมันไม่งั้นเนี่ยคุณไม่มีแผ่นดินอยู่คุณไม่มีที่ยืนเฮ้ยอย่างนี้มันต้องชกกันแล้ว
อืมอืม <laughs>
<laughs>
ถูกครับถูก
เออ
คนคนที่อาจจะรู้สึกตอนนี้เบาใจลงไปหน่อยก็เป็น
เออ
ลุงของพี่บ๊วยอะ
ครับ
ครับ
คือจากบ้านกระสุนตกกลายเป็นไปตกเอาสองร้อยหลัง <laughs> ไปตกเอากระสุนไปตกเอาสองร้อยห้าสิบหลังแทน
<laughs> ใช่ กระสุนกระสุนเบี่ยงไปแล้ว
เออตกอยู่หลังเดียวมานาน
อืม อืม
ก็เลยตกไปที่บ้าน
คุณน่ะ ครับ
สองร้อยห้าสิบหลังแทนเนี่ย
คุณอะไรอดีตผอสำนักงบประมาณอ่ะรีบเขียน Facebook มาก่อนเลยนะ <laughs> ผมสนับสนุนผมสนับสนุน
เออ
เอาตัวรอดก่อนเหลือสองร้อยสี่สิบเก้า
กลัว กลัวกลัวกระสุนเฉียดไปลง ไปตกที่บ้าน
วันนี้วันนี้น่าจะมีห้าห้าท่านสำหรับสวที่ที่แสดงจุดยืนว่าพร้อม
ใช่ใช่ประมาณ
ครับ
โหวตให้ นะฮะห้าท่านส่วนมีบางคนที่ปากดีเนี่ยมีเพื่อนที่ที่ทำรายการอยู่เอ่อบางช่องเนี่ยบอกว่าเอ่อ นัดแนะกันอย่างดีจะไปออกรายกงรายการเอ่อพอเช้าขึ้นมาเทซะงั้นน่ะเพราะว่า
อ๋อ
ไม่รู้
เหรอครับ
คือปฏิเสธติดต่อไม่ได้อะไรต่อมีอะไรเออ
อืมอืม
มีมีสวบางคนเป็นอย่างนั้นทั้งทั้งที่ปกติเป็นคนหิวแสงนะอาจารย์แต่ตอนนี้
<laughs>
เหมือนกับพลาดไปแล้วพลาดไปแล้วกำลังหาหาข้อแก้ตัวอยู่
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
บางทีก็บางทีก็อยากจะอยากจะขอร้องเหมือนกันนะ
ครับ
เออ แบบพวกหนุ่มๆก็ใจเย็นๆลงหน่อย
ใช่ใช่
เออ
นะครับพวกผู้ใหญ่ก็พูดน้อยลงหน่อย
ใช่ อืม
ครับ
เออแล้วก็นะ
อืม
ผมว่าค่อยๆถอยกันดีกว่าอย่าไป
อ่า
เอากันให้แตกหักเลยคนอีกตั้งหลายล้านคนผู้ประกอบการตั้งหลายล้านคนเขา
ใช่ อืม
ถูกครับใช่
จะเขาจะเจ๊งกันหมด
ประเทศเสียหายครับ
ครับ เออ
เออเพราะว่าท่านท่านแบบแบบฝั่งหนึ่งก็จะแสดงอิทธิฤทธิเดชอีกฝั่งหนึ่งก็จะจะแบบแข็งทื่อแข็งตึง
อืม อืม
อืมอืม
อ่า
ไอ้คนเดือดร้อนนี่มันเป็นล้านคนเลย
ใช่ ครับ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้เฉพาะหุ้นตกไปสามวันก็โดนกันไปเยอะแล้วนะ
เออ
<laughs> โดนไปหลายโดนไป
โอ้สามวันนี่หลาย
เออ
หลายแสนล้านนะอาจารย์รักนะ
เออหมดไปหลายแสนอยู่หลายแสนล้านเลย
ใช่ใช่ครับได้ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
แล้วก็ตอนนี้คนก็ร้อนร้อนหนาวหนาวว่าอีกสามเดือนข้างหน้าถ้ามัน
ครับ
เอาแค่ว่าเดือนเดือนนี้ไม่ชัดเดือนหน้าไม่ชัดก็แย่แล้ว
อืม
อืม
นะครับครึ่งปีหลังก็ยังมีคนเป็นหนี้เป็นสินเจ๊งกันอีกเยอะ
ครับ
ใช่ใช่
ดังนั้นต้องต้องให้ทั้งคนหนุ่มสาวกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยกันถอยกันคนละครึ่งก้าวเหอะ
ครับ อืม
นะครับชวนหาเรื่องขอร้องเหอะไม่งั้นเดี๋ยวปาก
ครับ
อืม
ท้องแหว่งแน่นอน
ใช่ครับเรามาช่วยกันพาประเทศเดินไปข้างหน้าดีกว่านะครับหยุดทะเลาะกันหยุดหยุดที่จะมาแตกหักกันดีกว่ากลับมาสมานฉันท์เพื่อที่จะ
ครับ
ประเทศให้ก้าวหน้าเดินไปดีกว่า
อืม
นะครับ